หลังจากปรากฏภาพเล่นสงกรานต์กันที่ถนนข้าวสารและอีกหลากหลายพื้นที่พลเอกสุพจน์มาลานิยมเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า บอกว่าได้หารือกับปลัดกทมและผู้แทนกระทรวงมหาดไทยแก้ไขอย่างเร่งด่วนค่ะจากนี้ไปห้ามเล่นน้ำในพื้นที่สาธารณะอย่างเคร่งครัด เช่นเดียวกับนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกำชับให้แก้ไขอย่างเร่งด่วนขอความร่วมมือทั้งชาวไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติงดเล่นน้ำสงกรานต์ที่ข้าวสารนะคะเพราะว่าเป็นพื้นที่สาธารณะไม่ได้รับอนุญาตและขอให้ผู้ประกอบการที่ถนนข้าวสารร่วมกันชี้แจงทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ค่ะนายกรัฐมนตรีนั้นเห็นว่าคนส่วนใหญ่ทั่วประเทศปฏิบัติตามมาตรการด้วยดีนะคะเพราะว่าตระหนักถึงความปลอดภัยแต่ส่วนที่ยังไม่ได้ปฏิบัติตามเนี่ยก็ต้องขอความร่วมมือด้วยนะคะไม่อยากให้เป็นการบังคับเพราะว่ากลัวว่าจะทำลายบรรยากาศแห่งความสุขแล้วก็เทศกาลแห่งการท่องเที่ยวก็หวังว่าจะไม่พบปรากฏเรื่องภาพของการเล่นน้ำในพื้นที่สาธารณะหรือไม่อนุญาตอีกค่ะ นอกจากนี้นะคะยังขอให้ทุกฝ่ายร่วมกันตั้งการ์ดสูงปฏิบัติตามแนวทางป้องกันอย่างเคร่งครัดพื้นที่จัดงานที่มีการควบคุมอนุญาตให้เล่นน้ำและจัดกิจกรรมตามประเพณีได้เนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้มาตรการ โควิด Free Setting ค่ะส่วนพื้นที่สาธารณะไม่มีการควบคุมประชาชนต้องยึดหลักปฏิบัติตนสูงสุด ฝากไว้ว่าหลังเดินทางกลับจากภูมิลำเนาหรือกลับจากการท่องเที่ยวช่วยสังเกตอาการตัวเองด้วยนะคะถ้าพบความผิดปกติก็ให้ตรวจด้วยชุดตรวจ เอ ที เค ค่ะ
และขอความร่วมมือให้ใช้แนวทางทำงานที่บ้านหรือว่า work from home นะคะสำหรับสถานการณ์วันนี้ติดเชื้อใหม่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน แบ่งออกเป็นผู้ป่วยในประเทศ สองหมื่นสี่พันเก้า คน เป็นผู้ป่วยจากต่างประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน สรุปผู้ป่วยสะสมสูงกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น คน หายป่วยกลับบ้านได้แล้ว สองหมื่นหกพัน กว่าคนนะคะยังคงรักษาตัวอีกกว่า สองแสน คน เสียชีวิตวันนี้ยังเกินหลักร้อยนะคะ หนึ่งร้อยสิบห้า คนค่ะ ตัวเลขสีเทาๆ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังกล่าวแสดงความยินดีกับยอดจองห้องพัก ยอดการให้บริการในภาคการท่องเที่ยวทั้งภาคธุรกิจโรงแรม ร้านอาหารต่างๆนะคะและมอบหมายให้นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรี และทีมที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีดำเนินการร่วมกับกระทรวงทางเศรษฐกิจ เปิดเวทีเสวนาภาพรวมด้านเศรษฐกิจ เพื่อชี้แจงผลงานให้ประชาชนรับทราบด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามข่าวค่ำมิติใหม่ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะ
จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจครับ